เริ่มต้นวันนี้เดี๋ยวพาไปดูเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีเขามีการแสดงยุทธหัตถีครับเป็นงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์เขาก็ทุกปีเนี่ยก็จะมีการโชว์เหตุการณ์ยุทธหัตถีมีช้างมีม้าที่แสดงแสงสีเสียงจริงนะครับหลังจากแสดงเสร็จเนี่ยเขาก็จะพาช้างเนี่ยไปรับอาหารจากคนนะครับในบริเวณงานนี่แหละแต่เมื่อคืนนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่คนถูกช้างทำร้ายบาดเจ็บนะครับหลากหลายสาเหตุที่คาดการณ์เขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหวงของช้างตัวใหญ่กว่าหรือว่าเรื่องของอาหารที่แบ่งไม่เท่ากันแต่ในที่สุดเหตุการณ์นี้ต้องมีคนรับผิดชอบนะครับเพราะว่ามีผู้บาดเจ็บหลายคนเหมือนกัน กรณีช้างที่มาแสดงงานยุทธหัตถีครับ อยู่ที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยครับ นี่เป็นตอนที่เกิดเหตุ คนเริ่มวิ่งหนีกันเพราะว่าช้างเข้าไปทำร้ายนะ ผู้บาดเจ็บก็นอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว
ผู้คนก็แตกตื่นครับ
ช้างตกมันเหรอ
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บไปสี่คน ก็สร้างความตื่นตกใจให้กับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ นี่ฮะคลิปอีกมุมหนึ่งนะครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหัวค่ำเมื่อวานนี้ครับ ทางคุณภัชรี ภิญโญยิ่งเป็นผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนจำกัด Diamond Imagine นะครับก็เป็นผู้จัดการแสดงยุทธหัตถีงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์บอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็ได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงขอโทษผู้บาดเจ็บและญาติๆครับ ในเบื้องต้นทางผู้จัดงานจะรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายค่ารักษาบาดเจ็บนะครับทุกรายโดยช้างตัวใหญ่ในคลิปชื่อว่าพลายก้านกล้วยครับไม่ใช่ช้างที่นำมาแสดงในงานส่วนช้างตัวเล็กเนี่ยชื่อว่าน้องเพชรพันล้านเป็นช้างกำพร้าซึ่งเป็นช้างที่แสดงเป็นช้างของสมเด็จพระนเรศวรนะครับตอนทรงพระเยาว์คือตัวใหญ่เนี่ยไม่ได้แสดง
อืม
แต่ตัวเล็กเนี่ยแสดง
ค่ะ
ก็พามาด้วยเพราะว่าสองตัวเนี้เขาติดกัน แยกกันไม่ค่อยได้ครับก็เลยต้องพามาด้วย คราวนี้การแสดงผ่านไปนะครับหลังจากเกิดเหตุเนี่ยก็ส่งทั้งคู่กลับจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับเพื่อความสบายใจของประชาชนที่มาเที่ยวชมการแสดงแล้วก็นำช้างตัวใหม่มาแสดงแทนน้องเพชรพันล้านนะครับสาเหตุที่ทำให้ช้างหงุดหงิดก็คาดว่าในช่วงที่มีการให้อาหารช้างครับมีคนไปหยอกล้อกับน้องเพชรพันล้านตัวเล็ก ก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พลายก้านกล้วยเนี่ยมาเห็นก็น่าจะห่วงน้องเพชรพันล้านจึงเข้าไปทำร้ายประชาชนจนได้รับบาดเจ็บนะครับ ส่วนทางด้านของคุณณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช โดยนางชูวัยเจ็ดสิบแปดปีอาการสาหัสนะครับเพราะว่าถูกงวงช้างเนี่ยฟาดศีรษะแตกมีเลือดออกในสมองแล้วก็กะโหลกศีรษะร้าวนะครับตอนนี้ยังอยู่ ไอ ซี ยู ส่วนนายจำเริงวัยสี่สิบหกปีอันนี้ไตแล้วก็ตับได้รับบาดเจ็บส่วนปอดฟกช้ำครับมีลมในเยื่อหุ้มปอดด้วยนางจุฑาวัยห้าสิบแปดปีกระดูกต้นขาขวาหักแล้วก็นางสาวณชากรมีรอยบวมฟกช้ำแล้วก็เจ็บหน้าอกนะครับ คุณณัฐพัฒน์ก็บอกว่างานอนุสรณ์ดอนเจดีย์เนี่ยเป็นงานประจำปีประจำจังหวัดสุพรรณนะครับซึ่งก็มีกิจกรรมหลักในงานก็คือ
รูป ก็ เราก็ปฏิบัติอย่างนี้มา
การแสดงยุทธหัตถี
เป็นประจำทุกปี
ก็จะมีขบวนช้างจริงม้าจริงมาร่วมแสดงทุกปีครับช่วงเวลาการแสดงเนี่ยคือประมาณทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มโดยช่วงก่อนการแสดงแล้วก็หลังการแสดงครับเขาก็จะนำช้างออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปซึ่งก็ปฏิบัติกันมาแบบนี้ทุกปี แต่ว่าเมื่อวานนี้ครับเหตุเกิดเนี่ยช้างหงุดหงิดมีการไล่วิ่งชนนักท่องเที่ยวที่กำลังให้อาหารช้างบางส่วนนะครับในเบื้องต้นออแกไนซ์เนี่ยที่จัดการแสดงยุทธหัตถีก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลพร้อมกับรับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วครับเรื่องนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับช้างยืนยันบอกว่าไม่ได้ตกมันครับ เบื้องต้นสันนิษฐานว่าช้างอาจจะหงุดหงิดที่มีการให้อาหารเป็นบางตัวบางตัวได้เยอะบางตัวได้น้อยหรืออาจจะอีกเรื่องหนึ่งก็คือความผูกพันระหว่างช้างตัวที่ก่อเหตุนะครับที่หวงช้างตัวเล็ก หลังจากนี้ก็ได้กำชับผู้จัดการแสดงนะครับไม่ให้ช้างออกจากคอกโดยจะให้อยู่ในคอกแล้วก็รอการแสดงเพียงอย่างเดียวครับไอ้ที่จะออกมาให้อาหารเนี่ยอันเนี้ยไม่เอาแล้ว โดยการแสดงครับจะมีเจ็ดคืนนะครับ ก็มีตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงเนี่ยวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งการแสดงก็ยังเหลืออยู่นะครับก็มีคืนนี้แล้วก็คืนวันที่ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดมกราคมนะครับมีคืนวันที่สามสิบมกราคมถึงหนึ่งกุมภาพันธ์ด้วยครับ
นะครับก็สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากช้างที่ มีอารมณ์หงุดหงิดเนื่องจากอากาศร้อนแล้วก็ อาจจะมีการ ให้อาหารเนี่ยอาจจะให้อาหารเป็นเป็นบางตัวบางตัวบางตัวจะได้เยอะบางตัวได้น้อยหรืออาจจะเป็นความผูกพันระหว่างช้างว่าช้างตัวที่ ที่ก่อเหตุเนี่ย จะเป็นตัวที่มีความผูกพันกับช้างตัวเล็กที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมากนะคือเขาจะหวงมากในการดูแลเบื้องต้นเนี่ยทาง ผู้ที่จัดงานคือผู้ที่ได้รับงานไปหรือออแกไนซ์ที่ทำในเรื่องการแสดงยุทธหัตถีเนี่ยได้ส่งเจ้าที่เข้าไปดูแลแล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
ส่วนทางด้านลูกสาวของนายสำเริงแล้วก็นางสาวณชากรนะครับนายสำเริงนี่หนักหน่อยนะครับเพราะว่าก็ไตกับตับบาดเจ็บด้วยแล้วก็ปอดฟกช้ำด้วยลูกสาวเนี่ยบอกว่าพ่อกับแม่นะครับไปงานสินค้าโอท็อปงานนี้ทุกปีแล้วก็จะไปให้อาหารช้างทุกปีเช่นเดียวกันตอนเกิดเหตุแม่กำลังให้อาหารช้างตัวเล็กฮะ
อืม
และอีกตัวเนี่ยก็พุ่งเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวจนล้มแล้วก็โดนช้างเหยียบไปด้วย
อืม
ช้างอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วแม่ทุกปีแม่จะไปให้อาหารช้างแล้วแม่ก็ปีนี้แม่ก็ไปให้แต่ว่าเหมือนแม่ยืนให้อาหารช้างอีกตัวหนึ่งอยู่
อืม อืม
แล้วมันแบบ อีกตัวหนึ่งก็เหมือนแบบที่เขาปวดนะคะที่เขาบอกในข่าว
เออ อืม
ค่ะแล้วก็ช้างช้างก็เลยเหมือนแม่ไม่รู้ตัวค่ะผลักล้มแล้วก็เลยเหยียบ
อืม อืมอืมตอนนี้อาการแม่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ เหยียบ ก็ตอนนี้นะคะก็มีบวมฟกช้ำค่ะแล้วก็มี
อืม
เลือดติดตรงแค่ที่โดนเท้าช้างเหยียบนิดหน่อย
อืมอืม
แล้วก็มีเจ็บหน้าอกค่ะ
อื
ก็ถือว่าถ้ามีงานประจำปีทุกปีเนี่ยแม่ก็เอามาเอาเอาอาหารมาให้
เอาเอาไปให้ทุกปีค่ะ
อ๋อเอามาให้ทุกปีอืม
ค่ะ
ขายของอยู่ใกล้ๆช้างเหรอ
ใช่ค่ะเป็นโอท็อปค่ะ
อ๋อเป็นงานโอท็อปอืม
อ๋อ
เป็นไม้พรมถักเป็นรูปช้างเป็นช้างเป็นตัวเลยอะค่ะ
อ่า
อืมอืม
ค่ะ
อยู่อำเภออะไรนะ
อำเภอดอนค่ะ
อำเภอดอน
เนี่ยฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่หลายคน กลัว
ค่ะ
เวลาเราเห็นงานที่โชว์ช้างแล้วก็เอาช้างมาอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าเนี่ยฮะ
เป็นไปได้นะคะบาดเจ็บสี่สาหัสหนึ่งก็ขอให้คุณชูหายไวๆนะ
ครับ